ครับวันนี้นะครับหัวข้อที่เตรียมมาในพระธรรมยอห์นสิบหกข้อแปดนะครับเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วนั้นพระองค์จะทรงกระทำให้โลกรู้สึกถึงความผิดบาปและถึงความชอบธรรมและถึงการพิพากษานะครับเวลา ใครเคยทำผิดบางอย่างแล้วโดนจับได้ตอนทำอยู่ไหมฮะ เช่นแบบกำลัง กำลังสมมติกำลังทำบางเรื่องอยู่เช่นขโมยของแล้วมีคนจับผิดเราได้ตรงนั้นเลยนี่นะครับ มันจะมีความรู้สึกของความที่แบบรู้สึก อย่างแรกคือแก้ตัวไม่ได้ อย่างที่สองคือรู้สึกผิดมากๆ แต่คนส่วนมากนี่นะครับกล้าทำผิด ถ้าไม่มีใครเห็น มีตัวอย่างหนึ่งนะครับที่บ้านใจใจนี่นะครับจะมี คนกลุ่มหนึ่งนะครับชอบกินแล้วก็ไม่ล้างจาน นะครับทิ้งไว้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะมีการหนุนน้ำใจยังไงก็ตามก็จะมีจานที่ยังไม่ถูกล้างทิ้งเอาไว้อยู่อย่าง อย่างต่อเนื่องนะครับแล้ววันนั้นผมผมก็ไม่รู้ว่าใครนะครับเพราะว่าเราไม่มีการบันทึกนะครับผมก็เลย บอกว่าเดี๋ยวผมจะติดผมจะย้ายกล้องวงจรปิด แล้วถ้าผมจับได้ว่าใครวางจานแล้วไม่ล้างนะครับผมมันจะปรับเงิน นะครับเพราะมีกันไม่กี่คนเองนะฮะเชื่อไหมครับหลังจากนั้นนะครับไม่มีจานวางทิ้งไว้อีกเลย ประเด็นก็คือว่าคนกล้าทำผิดถ้าไม่มีใครเห็น แต่คนเวลาถูกจับได้ว่ามีใครเห็นก็จะกลัวที่จะทำผิดแต่พี่น้องอย่าลืมนะครับว่า คนที่ไป กับเราเสมอคือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เห็นทุกการกระทำของเรา พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์หรือพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมานะครับพระองค์จะทำให้โลกรู้สึกถึงความผิดบาปความชอบธรรมและการพิพากษาโฟนนี่นะครับ เคย อะไรสักอย่างเลยนะครับว่า ให้พักอยู่ที่ห้องนะครับเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าอาจจะไม่สบายเท่าไหร่ตอนนั้นนะครับ นานแล้วแล้วก็ให้นอนที่ห้องแล้วไม่ให้ไปไหนนะครับผมจำได้ผมไปเอาของที่รถอยู่ที่คอนโดนะครับไปเอาของเสร็จ อยู่ดีลืมของที่บ้านก็เลยพยายามเดินเดินกลับมาแล้วพอกดลิฟต์ปุ๊บนะครับ โผล่หน้ามานะครับเป็นโฟร์อยู่ในลิฟต์ โฟร์ทำหน้าตา พูดไม่ออกแล้วก็เหมือนโดนจับได้ขาหนังคาเขา แล้วผมก็ถามว่าทำไมไปจะไปไหนอะไรยังไงนะครับทำบาปไม่ค่อยขึ้นนะครับ ตกหน้าตาตกใจแบบถึงที่สุดปฏิเสธไม่ได้ไม่มีข้อแก้ตัวสุดท้ายก็เลยโดนตีวิธีหนึ่งนะครับหมายว่าไงครับเวลาความบาปผิดที่เราทำนี้นะครับถ้าเรารู้จริงๆนะครับว่าสุดท้ายนะครับเราเรามีคนที่สังเกตเห็นอยู่ตลอดเวลา คนที่เอาความเป็นจริงนะครับคนเนี่ยไม่ได้กลัว ที่จะทำบาป คนกลัวทำบาปและถูกเปิดโปง พี่น้องเข้าใจไหมครับ คนไม่ได้กลัวที่จะนินทาแต่กลัวคนนินทากลัวนินทาแล้วโดนจับได้ นะครับในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบแปดนะครับความเข้าใจของเขามืดมนไปและเขาอยู่ห่างจากชีวิตซึ่งมาจากพระเจ้าเพราะเหตุความโง่ที่มีในตัวเขาทำให้ใจของเขาแข็งกระด้างเขามีใจปราศจากความสะดุ้งต่อบาปปล่อยตัวกระทำการลามกทำการโสโครกทุกอย่างด้วยความละโมบนะครับ พระคัมภีร์บอกตอนนี้นะครับบอกว่าจริงๆนะครับ คนหลายคนนี่นะครับอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่าความตายฝ่ายวิญญาณนะครับ ไม่สามารถที่จะตอบสนองกับพระวิญญาณได้แล้วนะครับ เมื่อวานคุยกับน้องคนหนึ่งนะครับเขาเล่าให้ฟังผมตกใจมากเลยเขาบอกเขาอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มทำงานอันนึง แล้วเขาสนิทกับเพื่อนกลุ่มนี้มานานมากแล้วกลุ่มนี้เป็นคริสเตียนด้วยนะครับ แล้วเขาเขาบอกว่าหนูจะออกจากกลุ่มนี้นะเพราะว่ากลุ่มนี้ชอบส่งภาพวาบวิว ผมงงมากเลย อะไรอ่ะเป็นคริสเตียนกันนี่นะแล้วส่งภาพวาบวิว ไปในกลุ่มไลน์ แล้วแล้วอยู่กันมานานแล้วหลายสิบปีผมก็งงมากเลยว่าคนเหล่านี้นี่นะครับเขาไม่มีความละอายต่อบาปไม่มีความสะดุ้งพระคัมภีร์ในเอเฟซัสสี่สิบเก้าสะดุ้งต่อบาป สามารถทำบาปบางอย่างได้โดยหน้าตาเฉยไม่ได้คิดอะไรไม่รู้สึกอะไร ทำโดยที่ไม่มีความสะดุ้งต่อบาป ผมงงมากเลยนะครับว่าเขาทำไมเขาเป็นอย่างนี้พี่น้องรู้ไหมครับว่าทำไมพระคัมภีร์ให้คำตอบไว้ในยอห์นที่ตอนต้นโดนยอห์นสิบหกข้อแปดเพราะไงไหมครับเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้โลกรู้สึกถึงความผิดบาป พี่น้องคนที่ทำความบาปเป็นคนที่ตายแล้ว จิตใจแข็งกระด้างไปแล้วนะครับคำว่ากระทำให้โลกรู้นี่นะครับในภาษาเดิมนะครับใช้คำว่าเอเลเอเล็กโชนะครับ อี อิเล็กโชอะไรประมาณนี้นะครับแปลว่านะครับการเปิดเผยทำให้รู้สึกผิดตรวจสอบ หลักฐานทุกอย่างเพื่อให้รู้ว่าคุณผิดจริงๆ เป็นการนำหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ มาโชว์ต่อหน้าให้เขารู้ว่าถูกแฉและเปิดเผยและรู้ว่าเขาทำผิดบาปบางเรื่องพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับว่าคำว่า electio นี่นะครับที่แปลว่าการกระทำให้โลกรู้สึกถึงความผิดบาปทำไมคนเหล่านี้นะครับที่เป็นคริสเตียนเองหรือที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้านี่นะครับไม่มีความรู้สึกสะดุ้งต่อบาปทำไมรู้ไหมครับเพราะไม่มีพระวิญญาณไง เพราะไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ไงพระคัมภีร์บอกว่าไงครับคนเดียวที่ทำให้คนรู้สึกถึงความผิดบาปได้คือเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์จะทรงโปรดเปิดเผยเอาหลักฐานมายันเอามาโชว์ให้เขารู้สึกถึงความผิดบาปความชั่วร้ายสิ่งเลวร้ายที่เขาเคยกระทำพี่น้องเห็นไหมครับคนเดียวที่จะนำหลักฐานมาบอกกับท่านได้ว่าท่านทำผิดบางเรื่องท่านต้องกลับใจบางประการความสัมพันธ์อย่างนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ผิดพระคัมภีร์พูดจาแบบนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้โดยพระวิญญาณนี้นะครับคนเดียวที่ทำให้คนรู้สึกผิดบาปได้นะครับคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นถ้าคริสเตียนนี่นะครับไม่สนิทกับพระวิญญาณไม่ได้ให้เกียรติพระวิญญาณหรือเป็นเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เชื่อเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้นะครับเขาจะหลายคนนะครับก็เลยไม่แปลกใจว่าเป็นคริสเตียนแต่ทำบาปหน้าตาเฉย บางคนนี่นะครับมีกิ๊กมีความสัมพันธ์ก่อนแต่งงานบางคนแต่งงานไปแล้วก็ไปมีเมียน้อยหรือบางคนนี่นะครับโกงเงินหน้าตาเฉยไม่รู้สึกอะไรเพราะไงเพราะไม่มีพระวิญญาณมาช่วยเขาเห็นว่าเขาสะดุ้งต่อบาปรู้สึกผิดบาปไม่มีใครเอาหลักฐานมายันต่อหน้าเขาทำผิดในที่ลับแต่ไม่มีพระวิญญาณที่มาชี้โป้งว่าคุณผิดคุณทำผิดบาปอยู่ไม่โดนจับได้คาหนังคาเขาตอนที่เขาทำผิดบาปไงพี่น้องรู้ไหมครับการที่หลายครั้งนะครับพระวิญญาณโชว์ให้ท่านเห็นว่ามีความผิดบาปอะไรในชีวิตนี้นะครับพระวิญญาณกำลังเตือนท่านให้ท่านสะดุ้งต่อบาป คนหลายคนนะครับที่ไม่มีประสบการณ์ใกล้ชิดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเขาก็เลยจะไม่มีประสบการณ์ที่เขารู้สึกกลับใจจากความผิดบางเรื่อง พี่น้องรู้ไหมครับถ้าบางอย่างนะครับที่เราทำไปเรื่อยๆโดยเราไม่รู้สึกต้องการกลับใจนะครับหลายครั้งมันเกิดจากการที่เราไม่ได้เปิดรับให้พระวิญญาณเข้ามาบอกกับเราว่าเราผิดเรื่องอะไร พี่น้องเวลาเวลาคนที่ ผู้หญิงคนนั้นนะครับที่ถูกจับได้คาหนังพระคัมภีร์บอกถูกจับได้ระหว่างร่วมประเวณีอยู่มาน่าจะอยู่ในห้องกันเลยแล้วก็ถูกจับแล้วก็ถูกลากออกมากลางถนนผมเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าซะด้วยซ้ำตอนที่โดนจับแล้วมีอยู่ต่อหน้าพระเยซู พี่น้องเขาไม่มีทางปฏิเสธได้เลยว่าเขาทำผิดเรื่องนี้อยู่เขาไม่มีทางที่จะแก้ตัวได้เลยว่าเขาเขาไม่ผิดเขามีข้อจะอ้างทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาพี่น้องรู้ไหมครับเวลาเราอยู่ต่อหน้าคนนี้นะครับมันมีสิ่งหนึ่งทำไมร้านกาแฟเป็นสถานที่ที่คนชอบไปทำงาน มันเป็น paper ด้านวิชาการเขาเรียกว่า third third place นะครับที่บ้านสบายเกินไป ที่ทำงานเครียดเกินไป ร้านกาแฟเขาเรียก third place อยู่ท่ามกลางการดูดีท่ามกลางคนอื่น ไปนั่งเนี่ยต้องดูดีต้องดูขยันต้องดู productive ต้องดูมีสไตล์กินกาแฟต้องจิบทีละนิดแก้วต้องเป็น Starbucks นี่นะฮะแล้วก็ต้องนั่งกินไปเรื่อยๆแล้วมันก็ทำให้คนทำงานได้ดีเพราะรู้สึกว่าต้องการดูดีในสายตาคนอื่น พี่น้องคนส่วนมากนี่นะครับเวลาอยู่ในชุมชนนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็แสดงตัวเป็นคนทุกคนเป็นคนที่ยอดเยี่ยมหมด เชื่อผมนะครับไม่มีใครเดินออกมาแล้วก็ หน้าไม่เขียนนะครับหรือไม่ก็ แค่ขี้ฟันต่อหน้าทุกคนด้วยความเฉยเมยนะครับ ทุกคนพยายามจะสร้างภาพต่อหน้าทุกคนตลอดเวลาว่าเป็นคนดีแต่พี่น้องฟังดีนะครับถ้าท่านเป็นคนที่เปิดปล่อยให้พระวิญญาณเข้ามาในชีวิตของท่านเรื่อยๆนะครับพระวิญญาณจะทำให้ท่านรู้สึกผิดพระองค์จะทรงโปรดเปิดเผยเอาหลักฐานมายันว่าท่านทำผิดบาปบางเรื่องนะครับอืมคนที่ได้รับการเปิดเผยจากพระวิญญาณนะครับจะเป็นภาพเหมือนกับการที่โดนคมมีดโกนของพระวิญญาณเนี่ยนะครับแทงทะลุใจพระวิญญาณเตือนคนบาปในการหลงหายทั้งโลกคนที่ทำบาปต่อหน้าพระเจ้าโดยที่ไม่รู้สึกอะไรจะรู้สึกผิดก็ต่อเมื่อพระวิญญาณทรงโปรดสำแดงในใจ โลกนี้นะครับไม่ตระหนักในความผิดของเขาถ้าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์โลกจะรู้สึกสบายสบายในการทำบาปไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะต้องการพระเจ้านะครับ ในยอห์นบทที่หกข้อสี่สิบสี่นะครับบอกว่าไม่มีผู้ใดมาถึงเราได้นอกจากพระบิดาผู้ทรงใช้เรามาจงชักนำเขาให้มาถึงเราแต่ผู้นั้นฟื้นมาในวันสุดท้ายและ ตั้งทีนะเป็นพยานกับคนที่ไม่เชื่อเหมือนเอาอะไรไปชนเวลาเราเป็นพยานกับคนที่ไม่เชื่อพระเยซูนี่นะครับบางคนคิดว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะเป็นสไตล์ว่าผมพยายามหาเหตุผลดีๆเพื่อจะมาพูดให้คนกลับใจใหม่แต่พี่น้องฟังดีนะครับคนเหล่านี้นะครับที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้านะครับหลายครั้งนะครับเขาเป็นเหมือนคนที่จิตวิญญาณเขาตายด้านไปแล้ว วิธีการที่ทำให้เขามาเชื่อพระเจ้าบางทีญาติพี่น้องท่านนะครับพูดยังไงพูดยังไงก็ไม่เข้าใจเรื่องพระเยซูนี่นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าทำยังไงถึงจะทำให้ญาติพี่น้องท่านมาเชื่อพระเจ้าได้จริง พี่น้องต้องให้พระวิญญาณนะครับไปสำแดงในใจของเขา บางประโยคนี้นะครับพระวิญญาณองค์เดียวเท่านั้นนะครับท่านไม่สามารถทำให้เขารู้สึกผิดบาปจากความผิดบาปที่เขาทำได้ท่านไม่สามารถทำให้เขารู้สึกผิดบาปจากการประกาศเรื่องความจริงให้เขาฟังว่าเขาเขาก็ยังเฉยเมยในความผิดของเขาอยู่ดี มีใครไม่รู้บ้างว่าสูบบุหรี่มันไม่ดีต่อร่างกายใครมีใครไม่รู้ว่ากินเหล้าตอนขับไม่ดีแต่ถามว่ามีสักกี่คนที่จะสนใจไม่มีหรอฮะ พี่น้องเข้าใจไหมครับเอเฟซัสบทที่สองข้อที่หนึ่งบอกว่าพระองค์ทรงกระทำท่านทั้งหลายที่มีชีวิตแม้ท่านตายแล้วโดยการละเมิดและการบาป พี่น้องคนตายแล้วนะครับไม่มีความสำนึกในความรู้ผิดชอบคนตายไม่มีความรู้สึกคนตายเปลี่ยนใจไม่ได้นะครับต้องเราจำเป็นต้องอาศัยการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการปลุกจิตสำนึกเขาขึ้นมาไม่มีอะไรอัศจรรย์ใจได้มากกว่าการที่บอกว่าคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้ พี่น้องเอเมนไหมครับมีเรื่อง หนึ่งเรื่องบอกว่าเอ่อ บางคนก็ถามว่า แล้วไฟไฟพระวิญญาณเลยนี่นะครับตรงนี้ก็มีไฟตรงนี้ก็มีไฟตรงนี้ก็ล้มตรงนี้ก็ไม่ล้มล้มล้มอย่างนี้นะครับ ผมก็ถามว่าแล้วโบสถ์อาจารย์ต่างกับโบสถ์อื่นยังไงนี่นะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่พี่น้องฟังดีนะครับ สิ่งที่สำคัญมากกว่าประสบการณ์ในฤทธิ์อำนาจนะครับมีขับผีตรงนั้นก็ขับผีอาจารย์ตรงนี้ก็มีล้มมีไฟนะครับ เรื่องสำคัญที่สุดนะครับดูที่ผลลัพธ์อย่างเดียว พี่น้องเข้าใจไหมครับผลลัพธ์คืออะไรไหมครับอยู่ดีคนที่จะหย่าร้างกันก็อยากจะกลับมือคืนดีอยากจะส่งก๋วย จับฉ่ายไปให้อะไรอย่างนี้นะครับ อะไรอย่างนี้นะฮะอยู่ดีสามีที่จะหย่าร้างฟ้องหย่ากันอยู่ก็จะส่งจับฉ่ายมาให้อะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่อยู่ดีนะครับ มีปัญหาทะเลาะกันจะฟ้องหย่ากันอยู่แล้วก็อยากจะซื้อโปรตีนแอมเวย์ให้อะไรอย่างนี้นะครับ คือพี่น้องมันเรื่องสำคัญมันคือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องว่าโอ้มาปุ๊บโอ้โหอาจารย์เดินเข้ามาในบ้านพี่พรนะตั้งแต่หน้าประตูกดกิ่งแล้วตัวสั่นงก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 เจอฤทธิ์อำนาจแตะอยู่ที่บ้านหลังนี้เข้ามาไม่ได้ผมมาถามมันจะมีใครเข้าแคร์ได้สักคนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือพี่น้องอย่าอย่าไปตรงนั้นพี่น้องเห็นไหมครับมันสำคัญว่ามาปุ๊บแล้วเรารักพ่อพ่อเรากลับไปคืนดี แบบเตี่ยนะครับไปไปบอก ไปพยายามไปอายุแปดสิบห้าไปกอดแฟนที่ไม่ได้เจอกันกี่ปีนะฮะสี่ ยี่สิบกว่าปีพยายามจะไปกอดภรรยาตัวเองให้อภัยเถอะให้อภัยฉันเถอะพี่น้องแปดสิบห้า พี่น้องพี่น้องเข้าใจไหมครับพระวิญญาณนี้นะครับแล้วบางเรื่องนะครับคนที่อยู่ในพระวิญญาณนะครับผมเห็นพี่น้องในโบสถ์แล้วผมก็รู้สึกแบบโอ้โหแบบพระเจ้ายิ่งใหญ่มากเลยพี่น้องหลายคนนี่นะครับไวต่อความบาปมากเลยบางเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ยอมผมไปกินล่าสุดนี้ไปกิน เอ็ม เค มานี่นะครับ เขาส่งมาให้เกินนี้พยายามหาเลยว่าอันนี้เราไม่อยู่ในบินอันนี้ไม่เอาอันนี้คืนจริงๆเขาไม่สนเลยนะฮะแต่เขาจดไปแค่ว่าส่งเกินมาแค่ผมผมจดบินเกินแค่เป็นวุ้นเส้นกับไข่ไก่ แต่มันมีเหลือประมาณสักแปดถาด เป็นของอีกโต๊ะหนึ่งซึ่งถ้าผมเงียบๆนี่นะครับผมก็กินฟรีไปเยอะเลยนะฮะจะจุกจุกเลยนะฮะอาจจะมาบ้านนี้ไม่ไหวพอมาแล้วควรต้องกินอีกนี่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเรานี่นะครับพระวิญญาณก็คอนวิกในใจว่าอย่าทำนะผมก็พยายามค้นเลยอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ใช่อันนี้เราขอบูบินได้ไหมละเอียดมากเลยเพื่อจะแบบเอาของที่ไม่ใช่คืนไปและของที่ลงหม้อไปแล้วก็คือลงไปก็คือจ่ายตังค์ พี่น้องเห็นไหมครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเป็นคนที่ทำให้เรามีจิตสำนึกผิดชอบถูกต้องที่คุณกิ๊ฟแบ่งปันเรื่องภาษีนี่นะครับโอ้มันไม่สบายใจ คนส่วนมากจะไม่สบายใจต้องจ่ายเยอะ แต่นี้ไม่สบายใจว่าจ่ายภาษีไม่ตรงอยากจะจ่ายให้ตรงๆอยากจะทำให้มันถูกต้องพี่น้องพระวิญญาณนี้นะครับเร้าใจท่านทำให้ท่านมีจิตสำนึกผิดชอบเหมือนที่พระคัมภีร์พูด พี่น้องเห็นไหมครับการถ้าเราจะเป็นคริสเตียนที่มีชีวิตบริสุทธิ์ชอบธรรมได้ก็ต่อเมื่อเรามีพระวิญญาณที่เอาหลักฐานของความผิดบาปเรามาโชว์และพระองค์ไม่โอเคกับการที่เราอยู่ในความผิดบาปบางอย่าง พี่น้องเอเมนไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทอนเงิน ผมจำได้นะครับมีตอนนึงผมไปซื้อไอติม Dairy Queen นี่นะครับแล้วเขาก็ให้ตัวที่เป็นแซนด์วิชไอติมที่เป็นแบบเคลือบมาซึ่งมันแพงกว่าอันนึงเข้ามาผมพอมาปุ๊บพระวิญญาณเตือนในใจผมไม่ได้ดูถูกนะครับผมพอคนดูอ้าวอันนี้มันเกินเนี่ยผมก็เดินกลับไปผมขอเปลี่ยนคืนได้ไหมเพราะว่าผมไม่ได้จ่ายส่วนนี้ พี่น้องเห็นไหมครับเราเรากลายเป็นคนที่มีเนื้อหาข้างในใหม่ว่าเราเป็นคนไม่โกงโดยธรรมชาติ พี่น้องเอเมนไหมครับ บางคนนี่นะครับผมยกตัวอย่างนี้สองทีแล้วเรื่องกลองวันนั้นพระวิญญาณสอนผมเรื่องกลองไฟที่ที่โบสถ์จะมีกลองสองประเภทนะครับกลองที่ตี ในรอบนมัสการจริงเป็นกลองจริงเลย กับมีกลองไฟฟ้านะครับกลองไฟฟ้านี่นะครับมันมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ที่ตัวกลองพอตีปุ๊บนี่นะครับมันก็รู้ว่าตีสมมติตีมาแรงประมาณห้าสิบ ห้าสิบต้องออกเป็นเสียงนี้ ถ้าแต่ว่าคือมันแค่รับรู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรแต่มันไม่ได้เป็นเนื้อแท้ มันไม่ได้มีเสียงจริงๆเกิดจากการที่ไม้ไปโดนกับพลาสติก มันเป็นเสียงสังเคราะห์ กับ กลองจริงนี่นะครับพอตีไปปึ้งปุ๊บนี่นะครับมันสะท้อนมาจากตัวตนมันจริงๆ พี่น้องคนที่มีพระวิญญาณนะครับเป็นเหมือนกลองจริง เป็นเนื้อแท้ตีปุ๊บเสียงออกมาจริงๆแต่หลายคนนะครับอาจจะเป็นคริสเตียนที่ตั้งใจทำดีเฉยๆรู้ว่าถ้าไม่ทำดีตามกฎบัญญัติแล้วสุดท้ายนะครับพระเจ้าจะไม่ชอบเขาก็พยายามทำในสิ่งที่อาจจะต้องทำจำเป็นต้องทำพยายามทำตามกฎปฏิบัติไปเรื่อยๆแต่พระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนเนื้อแท้ข้างในของเขานะครับอืม ก็ไม่อ่ะก็ก็อันนี้ก็คือ โลกรู้สึกถึงความผิดบาปความชอบธรรมและการพิพากษาพี่น้องฟังดีนะครับ ทุกอย่างที่เราทำนี้นะครับวันหนึ่งจะถูกนำไปสู่การพิพากษาพระคัมภีร์บอกบอกว่าคนหนุ่มๆนี่นะครับ จงทำอะไรตามใจของท่านเถิดแต่จงรู้ไว้เรื่องหนึ่งว่าทุกเรื่องจะถูกนำไปสู่การพิพากษา ผมเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ ประสบการณ์หนึ่งที่ผมเห็นนะครับเวลาเราทำผิดบางเรื่องนี้นะครับ พระเจ้าเนี่ยจะไม่ได้ลงโทษทันที ผมเห็นเลยว่ามี grace period ที่พระเจ้าให้คนกลับใจใหม่ แต่พอคนไม่กลับใจนะครับพระคัมภีร์มีลักษณะหนึ่งบอกว่าถ้ามีคนทำผิดกับท่านนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าวันหนึ่งนะครับพระเจ้าจะพิพากษาคนอธรรมและแจ้งให้คนชอบธรรมรู้ด้วย อยู่ดีๆนะครับผมผมผมก็จะรู้ว่าบางบางคนที่เขาจะทำทำไม่ดีกับผมอะไรบางอย่างนี้นะครับ เอ่ออยู่ดีพระเจ้าก็จะอนุญาตให้ผมไปเจอหรือว่าไปรู้อะไรที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะไปค้นหาเนี่ยนะครับรู้ว่ามันเกิดปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีแต่เขาไม่ได้กลับใจ รู้ขึ้นมาเลยนะครับประหลาดใจมากเลยอยู่ดีก็มีปัญหาบางเรื่องที่ผมก็ไม่ได้สะใจนะผมก็อธิษฐานอวยพรเขาแต่ว่าสิ่งที่สำคัญชัดเจนเลยบอกมันจะมีการพิพากษา แล้วเวลาท่านโดนคนทำร้ายนะครับเมื่อวานผมสอนเรื่องถ่มน้ำลายใส่หน้า ทำร้ายท่านนะครับท่านควรจะทำดีตอบล่าสุดนะครับเราก็ โอนเงินไปให้คนที่ทำที่ที่เคยมีปัญหากับเราเราก็โอนเงินไปอวยพรเขานะครับหมายว่าแต่สิ่งหนึ่งพี่น้องรู้ไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ย แต่แต่จริงๆมันมีเคล็ดลับหนึ่งนะครับเวลาท่านรู้สึกไม่ยุติธรรมนะครับให้ท่านทำดีตอบแทนแต่ท่านสามารถเรียกร้องความยุติธรรมให้เร็วขึ้นได้ เพราะผู้พิพากษาผู้ชอบธรรมนะครับจะฟังเสียงท่านแล้วก็ พิพากษาในกรณีของท่านกับเขา พี่น้องเอเมนไหมครับ วันหนึ่งแล้วแล้วคนหลายคนนี้นะครับ ตกอยู่ภายใต้บางอย่างที่ดูเหมือนเป็นปัญหาพี่น้องฟังดีนะครับพระเจ้านี่นะครับไม่ใช่โยบคือบางคนชอบคิดว่าคริสเตียนเป็นโยบ แล้วเวลาบางครั้งนะครับเอาจริงนะครับบางทีนะครับตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่งจากความบาปที่ทำเช่นไปนินทาคน ไปนินทาคนแล้วแล้วมันจะมีโมเมนต์หนึ่งฟังผมดีนะครับแล้วท่านอยู่ในโบสถ์ไปเรื่อยๆนี่นะครับท่านจะคิดว่าท่านเป็นคนชอบธรรม เพราะว่าไงไหมครับทุกอย่างเนี่ยปฏิบัติเหมือนทางศาสนามันเลยมาเข้าแคนนมัสการพระเจ้าแต่สมมตินะครับพอจบปุ๊บไปกินข้าวนะครับไปเมาส์มอยเรื่องบางคน บางคนปุ๊บเนี่ยครับแล้วเสร็จท่านเนี่ยก็เอาปากอันเดียวกันเนี่ยมาสรรเสริญนมัสการพระเจ้า แล้วท่านก็รู้สึกว่าเหมือนกับท่านไม่ได้ทำบาป มันจะมีโมเมนต์นี้นะผมเพราะอะไรนะเพราะผมเคยทำ บางทีนะครับผมไม่พอบางคนทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมไม่พอใจผมก็คุยกับภรรยา พอเสร็จปุ๊บผมก็เป็นนมัสการพระเจ้าแล้วพออยู่ดีนะครับมันก็มีเหตุการณ์อันร้ายเกิดขึ้นกับผม เช่นมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้วุ่นวายใจแล้วผมเนี่ยก็คิดว่า ผมเป็นโยบผมเป็นโยบผมเป็นโยบ พระเจ้าอนุญาตให้ความทุกข์ใจเกิดขึ้นกับผมขอโทษนะฮะคุณนั่นแหละทำบาป ผมอ่ะอาจจะไปทำสิ่งที่ไม่ดีกับบางคนโดยการพูดกับภรรยาสองคนแต่พระเจ้าตีสอนผม มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าผมนั่นแหละทำบาปแล้วผมกำลังรับการพิพากษาที่มาจากพระเจ้ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีท่านเป็นโยบนี่นะฮะบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าอยู่ดีนะครับมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจฉับพลันอย่างรุนแรงอะไรขึ้นมานี่นะโอ้พระเจ้าทดสอบความเชื่อของฉัน พี่น้องไปดูดีๆว่าท่านทำผิดความบาปไปกับใครหรือเปล่า และสุดท้ายนะครับพระเจ้ายุติธรรมมาถึงเวลานะครับพระเจ้าก็พิพากษาบางเรื่องอย่างยุติธรรม ตามที่พระองค์ทรงเป็นพี่น้อง เพราะเราหว่านบางเรื่องลงไปที่ไม่ถูกต้อง สุดท้ายเราก็เก็บเกี่ยวมันเอง แต่พอเราอยู่ในบริบทที่เราอยู่ในความชอบธรรมตลอดเวลาเราอยู่ในอธิษฐานนมัสการเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนชอบธรรมที่เผอิญมีปัญหาบางอย่างแต่โทษจริงนะครับต้องขอพระวิญญาณสำแดงจริงว่าเรามีบางเรื่องที่เราทำผิดหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันไปมันไปลงประเด็นพวกนี้หมดจริงๆมันเกิดจากการที่เราเปิดประตู ทำบางเรื่องที่มันอาจจะไม่ถูกต้องจริงๆนะครับอืมโอเคก็ประมาณนี้ครับ